ข้อ 47 กีฬาโอลิมปิกครั้งต่อไปในปีค.ศ. 2008 ประเทศใดเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ข้อ 1 กรีซ ข้อ 2 เยอรมนี ข้อ 3 จีน ข้อ 4 สหรัฐอเมริกา กีฬาโอลิมปิกเนี่ยเนื่องจากข้อนี้เป็นโจทย์ค่อนข้างเก่านะ เขาเลยพูดถึงครั้งต่อไป ซึ่งถ้าปัจจุบันเนี้ยปี 2012 แล้วถูกไหมน้องก็รู้อยู่แล้วว่าปี 2008 ต้องแข่งที่ประเทศจีนนั่นเอง คือเขาเป็นการทดสอบความรู้รอบตัวของน้องนะว่า ไอกีฬาโอลิมปิกเนี่ยน้องรู้หรือเปล่านะว่ามันจัดขึ้นทุกกี่ปี และครั้งหน้าเนี่ยใครเป็นเจ้าภาพ ซึ่งข้อนี้น้องก็รู้แล้วว่าปี 2008 ผู้ที่เป็นเจ้าภาพก็คือจีน แล้วถ้าพี่ถามถึงปี 2012 ล่ะ ผู้ที่เป็นเจ้าภาพคือประเทศอังกฤษถูกไหมจัดที่ลอนดอนนะ อันนี้คือความรู้รอบตัวนะคะ ธรรมดาเลยฉันข้อนี้ตอบข้อ 3 นะ